นี่คือความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของบริษัทบางปะอิน โคเจเนอเรชั่น จำกัด บิ๊ก บริษัทในเครือของ ซี เค พาวเวอร์ จำกัด มหาชน หรือ ซี เค พาวเวอร์ ที่ล่าสุดได้รับประกาศนียบัตรยืนยันการรับรองคาร์บอนฟุตพริ้นต์ของผลิตภัณฑ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรืออบก.สิ่งนี้ไม่ใช่แค่การประเมินธรรมดา แต่เป็นเครื่องหมายชี้วัดความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมขององค์กร โดยในพิธีรับมอบประกาศนียบัตรครั้งนี้คุณวรวุฒิอนุรักษ์วงศรี กรรมการผู้จัดการของบริษัทเป็นผู้เข้ารับมอบจากมือ อของนายณกร ตักวิรพัฒน์ผู้อำนวยการอบกณสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ที ไอ เจ แต่เรื่องนี้มีความสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามนั่นคือประกาศนียบัตรฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นต์ไม่ได้เพียงแค่รับรองว่าบริษัทมีการประเมินและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแบบจริงจังส่วนโรงไฟฟ้าของบางปะอิน โคเจเนอเรชั่นก็ได้รับการยอมรับเต็มที่ในเรื่องนี้เนื่องจากได้ฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นต์สำหรับผลิตภัณฑ์หลักอย่างครบถ้วนทั้งไฟฟ้าและไอน้ำแสดงถึงความมุ่งมั่นในทุกจุดของกระบวนการผลิต นี่จึงสะท้อนให้เห็นภาพการลงทุนทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งปรับปรุงกระบวนการผลิตไฟฟ้าในทุกขั้นตอนเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าระหว่างการใช้ทรัพยากรและผลกระทบที่ลดน้อยลง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายใหญ่คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เหลือศูนย์ Net Zero ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม แสดงให้เห็นว่าบริษัทไม่ได้มองแค่ผลกำไรระยะสั้นเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในระยะยาวของโลกและสังคม แต่แล้วคำถามที่น่าสนใจคือเราควรวัดความสำเร็จแค่จากการได้รับประกาศนียบัตรเหล่านี้หรือไม่หรือเราควรมองลึกลงไปในกระบวนการและวิธีการที่องค์กรต่างๆใช้ในการลดคาร์บอนฟุตพริ้นต์อย่างแท้จริง และสิ่งนี้จะมีผลต่อการตัดสินใจลงทุนหรือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของพวกเขาอย่างไรบ้าง หลายคนอาจเห็นว่าฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นต์เป็นเครื่องมือที่สำคัญแต่มีเสียงบางส่วนที่ตั้งคำถามว่ามันเพียงพอหรือเปล่าในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างแท้จริงคุณคิดเห็นอย่างไร ลองแชร์ความคิดเห็นและร่วมสนทนาในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับใครที่สนใจติดตามข่าวสารเกี่ยวกับตลาดทุนและภาพรวมของอุตสาหกรรมพลังงานสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากช่องทางของมิติหุ้นซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือและอัปเดตข่าวสารแบบเรียลไทม์เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจและวิเคราะห์ตลาดได้อย่างทันสถานการณ์